ยังมาโอ้ยังเปิดได้ว่ายังไงต้องแก้ไขแล้วข้ามมาก่อนแล้วเปิดสายสวยๆชงนิ่งๆแล้วบ้านสร้างแฟนโอ้ยหกบ้านสร้างแป้นยังมาไม่หนักมากเปิดไม่ค่อยดีกระชอกไปด้านหลังแล้วต้องแก้ไขมาโอ้ นครปฐมเวียงมาโอ้ บ้านสร้างแป้นเวียงมาโอ้ยแล้ว เวียงมาเปิดไม่ดีโอ้ ผม เกมเสิร์ฟของสร้างแป้นเสิร์ฟมาแล้วยังเปิดได้นครปฐมชงมาแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยเหมือนมาแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันครับขึ้นเต็มรอบเหมือนกันของขวาแล้วเหวี่ยงไปที่หน้าขวาเปิดยังอยู่ต้องแก้ไขแล้วข้ามมาก่อนเฮ้ยโอ้โห พยายามจะว่ายังไงเหวี่ยงมาโอ้ มองซ้ายมองขวาแล้วเหวี่ยงไปไปที่หน้าซ้ายเปิดหัวได้แล้วยกมาไม่ค่อยดีโอ้ยยังไง เหวี่ยงมาแล้วเอาเปิดล้นข้ามไปแล้วจับหนึ่งยกสองมาแล้วขึ้นโอ้โห จนบานสร้างแป้นเหวี่ยงมาเอา โอ้เหวี่ยงมายังเปิดได้ว่ายังไงส่งมาจังหวะนี้นะครปฐมโอ้ย สิบสามต่อเก้า เอายังมายังอยู่ครับจับนิ่งๆยกมาแบบนี้แล้วก็เอา ติดบล็อกครับโอ้ ยปฐมมองซ้ายมองเขาอย่างมาที่นาซ้ายเปิดหัวได้ชงมาไม่ค่อยดีต้องแก้ไขเอาแก้ไขข้ามมาเอาแก้ไขดีด้วยโอ้ยนี่แหละครับ ชุมชนบ้านสร้างแป้นครับโอ้ โยนเหวี่ยงมายังเปิดได้ไม่ค่อยดีชงเข้ามาแล้ว นครปฐมโอ้ยเตะไม่ข้ามเองครับจังหวะนี้ชงสวยงามนะ เป็นเกมเสิร์ฟของนครปฐมเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับชงมาแบบนี้แล้วต้องแก้ไขโอซันแบ็กลูกนี้โอ้ยนี่แหละครับแต่ก็ครบเครื่องจริงๆครับ เตะเต็มรอบก็ได้ซันแบ็กก็ดีตัวนี้โอ้นี่แหละครับตะกร้อมันคนละทีมีดีกันคนละอย่าง ต่อหนึ่งบ้านสร้างแป้นเสิร์ฟมาที่หน้าขวาเปิดหัวได้ชงเข้ามาแล้วเตะเต็มรอบเหมือนกันโอ้โห ชงเข้ามาแล้วเตะเต็มรอบเหมือนกันโอ้โห นี่แหละครับตะกร้อโอ้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นรุ่นอายุสิบสองปี โอ้แลกกันมันขนาดนี้ ตะกร้อเวียดมันเท่ากันครับ กีฬานครปฐมเหวี่ยงหมาเอายังเปิดได้ชงมาแบบนี้แล้วสร้างแป้นแตะยอดโอ้ยไม่ข้ามครับ โยนเหวี่ยงหมาที่หน้าขวาโอ้ย แอนสามต่อสี่เหวี่ยงหมาแล้วเปิดไม่ค่อยดีเอาชงสายสวยๆแล้วโอ้ย เอาละครับขึ้นนำไปสองคะแนนห้าต่อสามเหวี่ยงหมาแล้วเปิดไม่ค่อยดีต้องตามไปชงมาแก้ไขได้ไหมลูกนี้โอ้โห บ้านสร้างแป้นโอ้ย นครปฐมจะแก้เกมกลับมาได้หรือไม่ เหวี่ยงมาแล้วเปิดไม่ค่อยดีต้องตามชงชงเข้ามาแล้วบ้านสร้างแป้นโอ้ย เอา เหวี่ยงมาเปิดไม่ดีโอ้ยบ้านสร้างแป้นเหวี่ยงมาไม่หนักมากครับเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามไปชงแล้ว โอ้ชงล้นมานี่แหละครับ เอ้โหบ้านสร้างแป้นครับโอ้รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีผมบอกแล้วแต่ก็เวียดนี้เวียดมันเท่ากันครับ นครปฐมเวียงหมาอย่างเอา บ้านสร้างแป้นเวียงหมาโอ้ย นครปฐมเวียงหมาเอาสองต่อหกบ้านสร้างแป้นเวียงมาไม่หนักมากเปิดไม่ค่อยดีกระชอกไปด้านหลังแล้วต้องแก้ไขมาโอ้ย เวียงหมาโอ้ยังเปิดได้ว่ายังไงต้องแก้ไขแล้วข้ามมาก่อนแล้วเปิดสายสวยๆชงนิ่งๆแล้วบ้านสร้างแฟนโน ชงนิ่งๆแล้วบ้านสร้างแฟนโน ไม่น่าเชื่อแต่ก็อายุไม่เกินสิบสองปี โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นจากจังหวัดอุดรธานี อีกแต้มเดียวเกมเจ็ดต่อสิบสี่นครปฐมเวียงหมายังอยู่เปิดสบายใจชงมาแบบนี้แล้วไต่สักนี้แล้วไต่สกอร์รอได้เลยโอ้เป็นโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้น เอาชนะ